อันนี้เป็นทางเดินเลียบแม่น้ำที่เมือง Guilin แหมถ้ากรุงเทพเรามีแบบนี้บ้างก็ดี
น้ำพุดนตรี
น้ำพุดนตรีเนี่ย
ถึงเวลาเขาเตรียมแสดงเลย
เสียงเพลงคลาสสิกดังกระหึ่ม
มีเรือล่องแม่น้ำผ่านด้วย
มีเรือล่องแม่น้ำเอาผู้บรรยายหญิง
สวัสดีค่ะ
นี่จะเห็นว่ามีเก้าอี้เห็นไหม ถ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราทำแบบนี้ได้ในเยี่ยมเลย แต่ว่ามันมีปัญหาคือเรื่องชาวบ้านไม่ยอม
การเวนคืนที่ดิน
ชาวบ้านจะมีเรือนแพ เนี่ยเขาจะเลียบแม่น้ำไปตลอด
วนมาให้กลับมาดูหน่อย ผู้เป็น
บรรยากาศ นี่มีร้านค้าข้างทางด้วยเนี่ย ลุงเชี่ยวเดิน
นี่ดนตรีคลาสสิกดังนะน้ำพุดนตรีประกอบฉาก
รถ ใช่ ดูเลยแม่น้ำขาย
เฮ้ยลมนี่เท่ดีนะ
เจ้าพระยาเราถ้ามีอย่างนี้ได้สวยมาก เนี่ยดูต้นไม้ประดับแสงสี
ดูน้ำพุดนตรีหน่อยสิ
น้ำพุดนตรีนี่เห็นไหมน้ำพุดนตรี เสียดายวิดีโอมันซูมไม่ได้ ตามจังหวะเสียงเพลงเขาด้วย นี่มีรายการอาหาร อ่านไม่ออก10 หยวน 10 20 หยวน15 หยวนก็มี
จบแล้วเพลงจบ
เพลงจบ